ครับวันนี้จะมาแนะนำการ ตรวจซ่อมเตารีด tefal นะครับเตารีดไอน้ำนะครับ เตารีดไอน้ำ tefal นะครับ ถ้าเราไม่เคยถอดนี้ก็จะต่างจาก เตารีดตัวนี้นะครับ Philips เพราะว่า Philips นี้เราไม่จำเป็นต้องถอดตรงนี้ออก เราก็สามารถถอดช่วงล่างได้เลย นะครับนี่ Philips แต่ถ้าเป็น tefal นี่ ถ้าเป็นเตารีด tefal นี่ถ้าเราไม่ถอดตัวนี้ ออกเราจะขันน็อตตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องถอดตัวนี้ออกด้วยนะครับ วิธีถอดนะครับก็จะมีดูเครื่องมือก่อนนะครับก็จะมีไขควงแฉกครับไขควงแฉกแล้วก็ตัวหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมที่มีรูตรงกลางนะครับ หกเหลี่ยมก็จะเป็นในลักษณะนี้เบอร์น่าจะ120นะครับ ตัวที่3จะเป็นเบอร์120หกเหลี่ยมต้องอย่างนี้ครับเป็นรูตรงกลางแต่ถ้าเป็นหกเหลี่ยมอย่างนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็หกเหลี่ยมกันแต่ไม่มีรู แต่อันนี้มีรูนะครับเป็นคล้ายๆรูปดาวนะครับต้องเป็นอย่างนี้ใช้เบอร์เดียวนะครับตัวนี้ ก็จะมีไขควงปักแบนเล็กหรือไขควงวัดไฟก็ได้ครับ แล้วก็คีมดึง หางปลานะครับก็จะมีประมาณ4ตัวนะครับในการที่จะถอดเตารีดในการตรวจซ่อมนะครับ เตารีดปัญหาส่วนใหญ่ก็คือไฟไม่ติดนะครับเพราะว่า ก็เกิดจากหน้า contact สกปรกนะครับหน้า contact สกปรกก็ต้อง ถอดออกมาแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดหน้า contact นะครับนี่กระดาษทราย ส่วนถ้าเป็น เตารีดไอน้ำอย่างนี้อาจจะมีพวก ความสกปรกของตะกันแล้วก็ต้องเอาเข็มเอาแปรงขัดๆนะครับ ก็อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ส่วนถ้า เรากลัวพลาดก็อาจจะถ่ายโทรศัพท์หรือเอานี้แต้มขั้วไว้นะครับเพราะมันต้องถอดขั้วเลยเรามีจิกแต้มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มถอดนะครับตัวนี้ ต้องเอาตัวนี้ออกด้วยนะครับถึงจะถอดช่วงล่างได้นะครับ ก็จะถอดตัวนี้ตัวแรกนะครับ สายตัวนี้นี่เลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปิด เวลาเราเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรก็ต้องเปิดตัวนี้นะครับ บางทีอาจจะมีติ๊กเกอร์ปิดอยู่นะครับต้องดู แล้วเราก็ค่อย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องระวังนะครับตัวนี้กับตัวนี้มันจะมีเดือยนะครับ มันจะมีตัวนี้มันจะมีคล้ายๆเป็นอันนี้ลงมาตัวนี้มันก็จะเป็นเดือยสอดกันมาอยู่นะครับ เวลาเราถอดตัวนี้มันก็จะติดตัวนี้พอถอดตัวนี้มันก็ต้องมีเดือยทิ่มลงไปตัวนี้นะครับตัวนี้ ต้องระวังนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ แค่นี้ก่อนนะ อ๋อตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่ครับก่อนที่เราจะแกะตรงนี้เราต้องคลายน็อตซึ่งตัวนี้บังอยู่นะครับต้องเอานี้ออกนะครับวิธีออกก็ค่อยๆเอาไขควงนี้งัดออกครับ ก็จะออกครับ ใช้ไขควงนี้ค่อยๆงัดครับ เราก็จะเห็นน็อตเล็กๆอยู่ตรงนี้ตัวนี้ ครับแล้วก็ใช้ไขควง ต้องไขควงแฉกเล็กนะครับตัวนี้ พอดีเลย นะครับต้องมีไขควงแฉกเล็กครับ เพราะถ้าเป็นตัวนี้มันจะไขไม่ออกเพราะว่าอันนี้มันน็อตเล็กมากนะครับ ไขให้พอหลวมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆงัดตัวนี้ ต้องค่อยๆนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเดือยตรงนี้ครับตรงนี้ต้องเอาไขควงงัด ปลดล็อกมันก่อนนะครับมันก็จะปลดล็อกนะครับ มันจะมีเงี้ยงจากของตัวนี้ สอดเข้าตรงนี้นะครับเราต้องเอาไขควงกดตรงนี้ไม่งั้นตัวนี้มันจะหัก พอเราคลายตัวนี้เสร็จแล้วก็งัดออกเลยครับค่อยๆงัด ก็ใช้ไขควงช่วยๆนะครับ สองข้าง ค่อยๆงัดนะครับ นี่มันจะหนืดนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันจะเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้ นะครับน็อตตัวนี้มันก็จะมายึดกับตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ถอดมันจะงัดไม่ได้เพราะมันยึดกับตัวนี้อยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ มันก็จะมีเงี้ยงอันนี้มันรู้สึกว่าจะหักนะครับ มันก็จะมีเงี้ยงตัวนี้ นะครับเดือยนี้ มันก็จะเวลาเราใส่คืนมันก็จะมาเสียบเข้ารูนี้นะครับ ต้องเวลาเราเอาถอดออกต้องใช้ตัวนี้กดหน่อยไม่งั้นตัวนี้จะหักนะครับ นี่ครับวิธีถอดครับ เราก็จะเห็นน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ถอดตัวนี้เราก็จะไม่ถอดน็อตตัวนี้ไม่ได้นะครับ ต่างจากฟิลิปนะครับ ถ้าเป็นฟิลิปเนี่ย เราแค่เปิดฝาตัวนี้ แล้วก็เปิดตัวนี้น็อตก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือพอถอดตัวนี้ก็จะมีน็อต2ตัวนะครับแล้วก็ถอดเองเลยตรงนี้เราไม่ต้องถอดถ้าเป็นฟิลิป แต่ถ้าเป็น tefal นี่ถ้าเราไม่ถอดชุดนี้ออกเราจะขันน็อตนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็เปิดอันนี้ก่อน ค่อยๆงัดนะครับมันเป็นเงี้ยงล็อกนะครับ พยายามให้บอบช้ำน้อยที่สุดนะครับ ค่อยๆออก แล้วลูดสาย ค่อยๆลูดเพื่อเราจะได้ทำงานง่ายนะครับ ก็จะเห็น อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับหลอดไฟแสดงสถานะนะครับ ตัวนี้ก็จะโค้งโค้งเพื่อกันดึงนะครับ ตัวนี้ก็โค้งเพื่อกันดึงอันนี้ก็จะเป็นขั้วไฟนะครับ ข้างหลังจะไม่มีน็อตนะครับ tefal เราสังเกตดูตรงนี้ครับมันจะเป็นห่วงคล้ายๆเป็นห่วงแล้วก็เดือยสอดแล้วก็งัดออก นะครับ แค่ปลดล็อกมันก็หลุดแล้ว ต้องระวังยามันหักนะครับ สองข้าง ถ้าเป็นฟิลิปมันจะมีน็อตสองตัวแต่ tefal ไม่มีมันเป็นหูสอดเข้าเงี่ยงนะแล้วก็งัดออก ก่อนอื่นเราต้องอันนี้ก่อนคลายนี่ คลายนี่ก่อนแล้วก็มาปลดตรงนี้ ปลดตรงนี้ ต้องระวังเดี๋ยวมันจะหักนะครับ ปลดแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะหลุดพอหลุดแล้วก็ออกได้เลย ครับออกได้เลยตัวนี้เราไม่ต้องถอดนะไม่จำเป็นต้องถอด นะครับก็จะได้ลักษณะชั้นแรก ตัวนี้ก็ปลดหูนี่ออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นอิสระนะครับ แล้วแยก ตาม มาชั้นที่สองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ท่อน้ำนะครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็สวมไว้นะครับถอดออกก็คือตัวเป็นตัวบิดนะตัวบิด แล้วก็จะเจอน็อต1 2 3ถอดน็อต3ตัวก็จะเจอ เทอร์โมสตัทข้างในนะ เบอร์เดียวกันหมดนะครับใช้เบอร์120นะครับหกเหลี่ยม มีรูตรงกลางหรือหกเหลี่ยมรูปดาว แน่นครับ โอเค ก่อนที่เราจะถอดนี้มันต้องถอดขั้วนะขั้วนี้ เตารีดมันก็จะมีอยู่4ขั้วนะครับเตารีดก็จะมีไฟ นะครับไฟแสดงสถานะก็จะมีอันนี้ neutral นะครับ neutral ถ้าเรากลัวหลงเราก็ใช้ตัวนี้ขีดตำแหน่งไว้นะครับอันนี้ผมถอดมารอบหนึ่งผมก็ทำตำแหน่งไว้ เพราะว่าฟิลิปกับ tefal มันก็จะขั้วสลับกันอยู่นะครับ เราสังเกตได้ง่ายถ้าเป็นไฟแสดงสถานะฝั่งต้องเป็น neutral ฝั่งต้องเป็นไฟนะครับ ไฟนี้มันก็จะมีไฟเข้าผ่านเทอร์โมสตัทแล้วไฟกลับตัวนี้จะเป็นไฟกลับนะครับไฟกลับก็คือเมื่อตัวนี้ทำงานก็จะแสดงสถานะว่าเป็นไฟกลับ วิ่งไปผ่านเทอร์โมสตัทแล้ววิ่งเข้าขดลวดแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมาออกที่ตัวแสดงสถานะตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น สายกาวนะครับตัวนี้สายกาวอันนี้ neutral อันนี้ไฟ L เข้านะครับอันนี้ L ออก ข้างหนึ่งก็จะไปต่อเข้าขดลวดโดยตรงอีกข้างก็จะมาแสดงสถานะเข้าควรนะครับก็จะมี4ขั้วหลักๆเตารีดทั่วไป ตัวนี้ เราก็ถอดไม่ออกก่อนนะครับไม่งั้นเราจะถอดชั้นนี้ไม่ออกนะครับ แล้วก็เอานี้ออกก่อน นะครับถ้าเราไม่ถอดอันนี้มันก็จะติดนะ อันนี้ก็เก็บไว้ ใช้ครีมนะครับ ไม่ใช่หางปลานะครับตัวนี้มันเป็นคล้ายๆซ็อกเก็ต เสียบเข้าโดยตรงเลยแล้วก็ดึงครับดึง มันก็จะมีบ่าตรงนี้ครับต้องยกขึ้นนะนี่บ่าตรงนี้ไม่งั้นดึงมันก็จะติดบ่าแล้วก็ดึง นี่ครับออก ออก ตัวนี้ก็จะ ออกครับนี่ เราก็จะมาเจอส่วนนี้ ครับเราก็จะมาเจอส่วนที่เราต้องซ่อมอันนี้ก็จะเป็น สายกาวอันนี้เป็นนิวตันนะครับอันนี้จะเป็น ไฟคือเข้าเทอร์โมสตัทแล้วก็ออกนะครับออกเพื่อมาครบวงจรนะครับ ไฟแสดงสถานะนะครับ ก็จะหยุดอยู่สองฝั่ง อันนี้ นิวตันอันนี้ไฟเข้าอันนี้ไฟกลับไฟแสดงสถานะก็จะมาจับอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งที่ออกมาจากเทอร์โมสตัทก็จะเข้าขดลวดโดยตรงนะครับตัวนี้เช่นเดียวกัน นะครับ เตารีดปัญหาก็คือหน้า contact นะครับเวลาเราบิด นะครับเราก็จะเห็นหน้า contact นะครับหน้า contact ก็อยู่ตรงนี้นี่ครับ เราก็ใช้ กระดาษทรายนะครับก็หันขึ้นแล้วก็หันลงหรือถ้าเราจะทำพร้อมกันแล้วก็ พับนะครับพับอย่างนี้แล้วก็สอดดึงมันก็จะขัดข้างบนข้างล่างไปพร้อมกันนะครับ ก็จะมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆตัว safety นะครับ safety เราไม่ต้องไปขัดเพราะว่าตัวนี้เขาทำให้กรณีที่มันอุบัติเหตุตัวนี้ก็จะช่วยตัด ตัวนี้คล้ายๆ thermofilm นะครับตัวนี้ เพราะแกนนี้มันยึดกับแผ่นเนี่ยเวลามัน ร้อนมากๆมันก็จะดีดออกจากกันนะครับตัวนี้เป็นตัว safety ส่วนที่เราใช้งานก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็ทำความสะอาดนะครับก็พับเอากระดาษทรายมาแล้วก็พับแล้วก็ขัด คราบเขม่าออก แล้วก็ใช้มิเตอร์วัดดูนะครับ นะครับ ก็ต้องใช้มิเตอร์วัด ตั้งไปหมวด ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดูว่า ไฟเข้ากับไฟออก ถ้าเราบิดช่วงรีดดังแก๊กเนี่ยมันต้องต่อกันนะครับเนี่ยมันต้องต่อกันแต่ถ้าเราบิดช่วงเรารีดเนี่ยมันไม่ต่อเนี่ยก็แสดงว่าหน้า contact นี้สกปรกนะหน้า contact นี้สกปรกเราต้องทำความสะอาดนะครับ หรือไม่อาจจะตัดนะครับส่วนมากก็ทำความสะอาดก็ใช้ได้นะครับ ไฟเข้าไฟออก ถ้าเราปิดมันก็ต้องห่างกัน นะครับไม่ถึงก็ใช้มิเตอร์นะก็ต้องเช็คดูด้วยว่าลงกาวนะอันนี้กาว ไม่มีค่าขึ้นอันนี้ก็ต้องไม่มีค่าขึ้นนะกันดูดนะครับมิเตอร์ ตัวนี้ก็ เป็นที่ใส่น้ำนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับบางทีรูพวกนี้ตัน เราก็ต้องใช้ เข็มนะครับเข็มอาจจะใช้สไลด์หรืออะไรก็แล้วแต่ ใช้แปรงขัดขัดขัดนะ เพื่อให้รูน้ำเนี่ยมันไม่ตัน รูน้ำ รูน้ำ ทีนี้ผมทำความสะอาดมาบ้างนะครับพอแรกๆนี่มันจะเกิดพวกนี้เราก็อาจจะมีพวกตะกันแล้วก็ทำความสะอาดนะครับแต่ยางไม่ฉีกขาดนะครับ บางทีมันมีตะกันมันจะแข็งนะพวกยางนะเราต้อง ใส่ครับ ก็ต้องมาเช็ค ตรงนี้เลยครับว่ามันฉีดเนี่ยมันมีแรงอัดนะเนี่ยตรงนี้บางทีมันตัน มีแรงดูดนะ พวกรูพวกนี้ นะครับอาจจะให้เข็มเล็กๆแหย่ดูนะครับแหย่ดู บางทีมันดูดน้ำไม่ขึ้นมีอะไรไปตันนะ ฉีดให้ออกนะครับ ก็ตรงนี้ก็ทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ก็ถอดได้ ก็ ตัวจะไปอุดตัวนี้เวลาเราเปิดมากเปิดน้อยตัวนี้ก็จะยกขึ้นยกลงก็จะไปอุดตัวนี้ ก็จะมีล็อกของมันอยู่ ล็อกของมันอยู่เวลาใส่แล้วก็บิดนะครับ เวลาเราใช้งานมันก็จะขึ้นจะลง นะหรือสูงจะต่ำ เวลาเราเปิดน้ำมากน้ำน้อยมันก็จะมาอุดตรงนี้ อุดรูนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับในการ ตรวจสอบก็ทำความสะอาดหน้าคอนแทคแล้วก็ทำ ล้างตะกัน นะครับเพื่อไม่ให้ น้ำมันเดินสะดวกรูตรงนี้ตันก็ทำความสะอาด แล้วคราวนี้เราก็ประกอบคืนนะครับประกอบคืนก็จะ ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป มันก็จะมีรูของมันนะครับใส่ นะครับก็ใส่ไม่ยาก มันก็จะเข้าล็อกมันนะครับ โอเค ดูรูนี่โอเค โอเคใช่ไหมเหมือนกัน นะครับก็เข้าล็อก เข้าล็อกสังเกตรูน็อตครับพวกนี้จะตรงถ้าเข้าล็อกพวกนี้ก็จะเรียบเสมอกันนะครับ เสมอกัน ถ้าไม่เข้าล็อกพวกนี้มันก็จะออกเฉียงๆก็ น็อตยึดนี้เกลียวละเอียดนะครับบางทีเราไปปนกันพวกอันนี้เกลียวหยาบอันนี้เกลียวละเอียดนะครับตัวนี้ ใส่นี่ขันก่อน ต้องแบ่งๆกันหน่อยก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปขันข้างในข้างหนึ่งแน่นนะไม่งั้นมันจะงัดกัน ดิน ตอนนี้ก็วางข้างบนมันจะมีรูของมันอยู่ ให้ถูกด้านนะ ขันให้แน่นนะครับถ้า ไม่แน่นแล้วเวลารีดมันจะโคลงเคง ให้พอตึงนะครับพอตึง ตึงมากเดี๋ยวมันแตกเอาพอตึงมือ โอเค โอเค พอนี้เสร็จแล้วก็ เสียบสายนะเสียบสายเหมือนเดิม ครับตรงนี้เราไม่ต้องถอดนะแล้วก็ใส่นะก็เสียบตัวนี้ครับ ก็ถ้าเรา สังเกตดูตรงนี้นะมันจะมีบ่า มันจะมีบ่าตรงนี้ มันก็จะมาเข้าตรงนี้พอดีนะครับ ดันไปให้สุด นะครับต้องงัดมันขึ้นมาหน่อยงัดขึ้นมาแล้วก็ดัน ตัวนี้มันก็จะเข้าบ่า นะครับตัวนี้มันก็จะเข้าบ่าตัวนี้ ตัวนี้เราก็ปรับให้ตรงนะ ปรับให้ตรงแล้วก็ปรับ สวมเข้าไป ถ้าไม่เข้าก็ปรับนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องให้มันเข้านะครับตรงนี้เขี่ยให้มันเข้าร่อง ครับ ใส่ ต้องยึดน็อตตัวนั้นก่อนจะได้ใส่นี้ง่ายครับ เป็นหูสอดนะครับ น็อตที่มีแล้ว ต้องระวังอย่ามันหักนะครับถ้ามันหักแล้วมันจะไม่มีตัวล็อกเพราะตรงนี้มันจะไม่มีน็อตนะครับ ตรงนี้จะไม่มีน็อต อาจจะมีให้ตัวนี้นิดหน่อยเพราะมันไม่ใช่น็อตตัวนี้มันเป็นหูล็อกนะเป็นหูล็อกมันก็จะมีให้ตัวนิดหน่อย ก็ได้แค่นี้นะครับเพราะว่าสังเกตดูตรงนี้นะครับมันก็จะได้แค่นี้เพราะมันเข้าร่องมาแล้ว แต่ตัวนี้ก็ยังขยับได้อยู่ ตัวนี้ก็เข้ามาเนี่ย ก็คงได้แค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะใส่ตัวนี้เข้าไป น็อตตัวนี้ก็มีนะครับคาอยู่นี่เราไม่ต้องไปถอดออกมันก็จะมาขันเข้าไป เช็คความเรียบร้อยอีกที โอเคได้ เรามาใส่เข้าไป ใส่ข้างหน้าก่อนนะครับตัวนี้ก็จะ เสียบลง ตรงนี้ครับ เสียบลงตัวนี้ตัวนี้ก็จะเข้าไป ตัวนี้ก็จะเสียบเข้าตัวนี้ ก็จะมีตัวนี้ต้องระวังให้มันตรง จัดให้ตรงบางทีเรา โอเคครับเข้าแล้ว แล้วก็กดได้เลย ส่วนตัวนี้มันก็จะใช้เนี่ยใช้ตัวนี้สอดนะครับใช้ตัวนี้สอดเห็นช่องไหม จะใช้เดือย นี้สอดนะเดือยนี้สอดอันนี้ เริ่มจะหักแล้ว เวลาแกะคราวหน้าต้องระวังนะตัวนี้ครับเดือยนี่มันก็จะมาสอดเข้าตัวนี้ เดือย ต้องระวังมันหักนะมันก็จะมาสอดเข้า ช่องนี้ นะครับ แล้วก็จัดตำแหน่งไฟนะครับเอาไฟแสดงสถานะ ใส่ไปตรงนี้ ครับ ไฟแสดงสถานะส่วนพวกนี้ก็ขดสายนะครับขดสายกันดึงนะ มันจะขดหลบไปหลบมาเพื่อให้มันมีแรงต้านนะ ตัวนี้ก็จะใส่เข้าหูนี่มันจะมีหู เข้าแล้ว ก็ใส่ให้มันเข้าไป ลืมไปนิดนึงครับ ตรงนี้มันต้องขันน็อตนะครับใช้ไขควงเหล็กนะครับ ต้องขันน็อตนะ พอตึงนะครับตัวนี้ตึง เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปได้เลย ตัวนี้ ฉีดลงล่างคือตัวนี้ฉีดลงล่างตัวนี้ฉีดไปข้างหน้าคือตัวนี้ก็คือตัวนี้ฉีดไปข้างหน้า ใส่ให้ถูก นะครับ ตัวนี้ฉีดไปข้างหน้า ก็จะสลับกันกับ ฟิลิปนะครับฟิลิปก็จะอยู่ตรงข้าม อาจจะใส่ผิด ดูโค้ด โอเคครับต้องกดแล้วดีดขึ้นนะครับ กดดีดไม่ขึ้นแสดงว่าอาจจะไม่เข้าร่องนะครับ เราก็มาเก็บตัวนี้ตัวนี้ก็ขันน็อตเรียบร้อยนะครับตัวนี้ขันน็อต แล้วก็มาสอดตัวนี้เข้าไป ถ้าคนไม่เคยถอดตรงนี้มันจะหัก อย่างนี้นะใส่นี่เข้าไปก่อน โอเคครับ โอเคเอาแล้วนะ ตัวนี้ มันต้องสอดกัน ตัวนี้สอดเข้าตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้สอดเข้าตรงนี้แล้วตัวนี้ล็อกกันนะครับต้องระวัง ถ้างัดมากอาจจะหักนะ มันยากตรงนี้ ถ้าคนไม่ได้ถอดนะครับ มันจะขัดกันอยู่ เข้า แต่ว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันจะหักก็ไม่เป็นไร พอดี ตอนถอดไม่ระวัง เนี่ยถ้ามันไม่หักมันก็จะล็อกอย่างนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ใส่นี่เข้าไป ตัวนี้ เท่ากับไขควงแฉกใช้แค่ตัวเล็กนะครับ แต่ถ้าฟิลิปเนี่ยจะใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้า tefal ใช้หกเหลี่ยมที่มีรูตรงกลางนะครับแล้วก็ ไขควงแฉกเล็กนะแค่นั้นนะครับ แล้วก็ไขควงวัดไฟใช้งับตัวนี้นะครับงับตัวนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เข้าล็อก มันอาจจะหักนิดหน่อยครับเพราะว่าตอนถอดแรกๆไม่ ได้ระวังนะครับโอเค เราต้อง test น้ำนะครับว่ามันรั่วไหมนะครับในการซ่อมเตารีด แต่ส่วนมากก็จะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่งส่วนแทงน้ำนะครับเดี๋ยวจะเสียบไฟให้เราก็จะมา test ไฟนะครับตอนนี้ก็เสียบปลั๊กไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใส่น้ำนะครับก็ test ว่าไฟเข้าปกติไหมแล้วก็ เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนดูนะครับ ติดนะครับ ตอนนี้ หมุนได้เยอะไหมก็หมุนสุดก็มีช่วงเยอะนะครับคือถ้าเราใส่ตัวนี้ไม่ถูกอาจจะหมุนนิดเดียวก็สุดนะครับ อันนี้ถูกนะครับไม่ติด อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำก็เลยเปิดนานไม่ได้ ครับก็เป็นนั้นว่า tefal เสร็จสิ้นนะครับ ในการถอดประกอบนะครับ ถ้า ไม่ได้ใส่น้ำนะครับตอนนี้ ถ้าใส่น้ำก็จะเปื้อนก็ คงไม่มีปัญหานะครับเพราะว่า test ไปรอบนึงแล้ว tefal ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเท่านี้นะครับ เพื่อฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ